เสียงก็จะเปิดเพลงพี่น้อง แต่เช้าๆ เลยพี่น้อง บ่แม่นเมื่อคืนพี่น้อง ฉลองปีใหม่ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสู่คู่สู่คนเนาะ ว่าอยู่ในประเทศและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวภูไทบ้านนาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสพี่น้อง หนาวแฮงดอก แดดแล้วก็ยังหนาวพี่น้องเอ้ย โพดโพ เขาจะเปิดเพลงพี่น้อง เพิ่นแซมสิ สาวการ์ตูนมาก็หาหน่อไม้พี่น้อง หาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย น้ำหมอกก็ยังตกอยู่พี่น้อง ตอนนี้ก็ยังเปียกอยู่ สังเกตหญ้าพี่น้อง ยังซุ่มอยู่ เสียงเพลงพี่น้องเอ้ย สงสัยมันสิเข้าหรือบ่พี่น้องเอ้ย ก็จะเปิดอยู่เมื่อคืนพี่น้อง แต่เมื่อคืน ฉลองปีใกล้ ปีใหม่ ฉลองปีเก่าจนฮอดปีใหม่ยังบ่
เบิดมื้อแล้วแหละ
ฉลองปีเก่าพี่น้องเมื่อคืน จนฮอดปีใหม่แล้วบัดนี้ วันนี้ปีใหม่
พี่น้อง
หาหน่อไม้
ไปแล้วลูก หาหน่อไม้พี่น้อง ว่าจะมาฮอดก็หาโลดหน่อไม้นี่ของมัก
ดับหมดเลยหน่อไม้ หลายเติบแล้วจะเต็มกระตาเลยพี่น้อง ไปหาก่อน
หาแล้วสิถามว่าเวลาไม่รอใครอะ
หน่อไม้นี่ก็ยังมีอยู่พี่น้อง น้ำหมอกแห้ง ว่าน้ำหมอกตกมันยังออกตลอด
อย่าขึ้นห้ามยา
นี่นี่ลูกนี่ก่อน นี่ เอาไปใส่กระตา
บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง พอดีแกงแซ่บ
จำนี่แหละ สิเอาใหญ่ไปได้ แม่นี่ปักมือ เลือดยังบ่ออกเลย
เออ ใส่เอง
มันเย็น มันเย็นบ่ออกดอกเลือดนะ
ใส่เอง
มันเย็นบ่ออกเลือดนะ
บ่แม่นนะเย็น
เลือดบ่มี นี่พี่น้อง ป๊าด มีแต่แหนงชั่วอีพี่น้องเอ้ย พอดีแกงแซ่บ ลูกชายสบายดี สบายดี
โอ้ย ล้ม
ทุยาหำ ทุยา ทุยาดูหำ
เห็นแม่แล้วไปนะแม่แล้วต้นละต้นละบัด น้ำก็ลายๆ ซะ โอ้
ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่ โอ้ มันมีแม่คันก่อเด้ บ่เทิงแล้ว
พอบ่เอามัน
ว่าจังได๋
มันสิแทงตา
ตัวจะขาดมันใหญ่ตัวนั้นนี่
ใช่ แม่น
แทงตาลูกชาย
เอา เดี๋ยวพ่อไป
แล้วสิถ่าย
ถ่ายก่อน
หลายเลยหน่อไม้นะพี่น้อง รับทราบ
แกงอยู่แล้ว
เขาเจ้าคือมาหาเนาะ
เขาเจ้าเป้าให้ข่อยหา เขา
ปลาเว้าเด้ มันปลาเว้าว่า ก่อนเอ้ย เดี๋ยวแมงมา เดี๋ยวมาสิรับ เดี๋ยวก่อนเอ้ย
อย่าเข้าไปไหม ออกมา
ออกไปหาปลา
ลูกชาย
มาหามา
เหยียบแก้ว เหยียบน้ำได้นะ
เอาเสียมยืนมาดู เขาจะเอาเสียมก็เอาเนี่ย
เอาเนี่ย
สี่ห้ามื้อนี่แหละ ที่สี่นี่ก็ไปแล้ว
พอดีบัตรเขาแล้วจ้ะ แล้ว
อันนะ
นี่พี่น้อง น้องใหญ่
โอ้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  พอแล้วพอแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อุ้มลงทั้งลุม มาหาเบิ่งดู มาเบิ่งดู
เต็มอยู่พี่น้องเลยแต่ว่าเอาบ่ได้ครับมันหกพี่น้อง
เอามาปรากฏเอานี่ เอา ปรากฏละ กดปากดไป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  เนี่ยคุณน้ำมันใหญ่ถูกคุณน้ำมันใหญ่ อยู่ทางเนาะอยู่เนาะ
เอาหน่อไม้กันพี่น้องมันเอาบ่ได้มันหกเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ตกลงไปเลย
แล้วจะไปยังมันหก
มันตกเลยพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ใครนะ
เด้อ
นี่พี่น้อง
นี่เห็นบนน้ำมัน
ยาวอลาดเลย
มันอยู่นี่ทำเนาะ
ถ้ามันตกไปทางใดวะน้องหนึ่ง
เออ อยู่นี่บ้านเดียวป่านใหม่นะ
ได้แล้วพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ ได้แล้ว
แล้ว
นี่ยังเห็นยังบัด
มา
อ้าวข่อยคือบ่เห็นมั้ง
ตาไม่ดีไง
จงให้เจ้าเห็นซะ
สองอันนี้จะเอาแล้วเออเอาเลยเนาะ
เอาแล้ว
อย่าไปห้ามอย่าไป
นี่พี่น้อง ทำนี่ก็ห้า
ซ้ำ รู้แล้วเนี่ยนี่
ไม่ใช่ให้จะบ่าวเฮ้ย
รู้
เออพอดี
ทั้งกระสอบนะ
บักห้ามอย่าไปทางเพื่อนห้ามนะ
ใช่ กระสอบยังเขามาขังยังไง
เอาพี่ห้าม
มันปลิวมาปลิวมา
อย่าไปเด้ออย่าไปนะห้ามเด้อ
อย่ามาด้วยแม่ซับมาใหม่ก็ลูก
มองเนี่ยจะเอาตอนนั้นนะแค่นี้แล้วนี่
เออนี่แล้วมุงนี้แล้วนี่เอานี่มุงนี้เอา
มันมักออกแล้วแค่นี้ ตั้งขมกอยู่จ้ะ
อย่าไปห้ามอย่าไป อย่าไปอย่าไป
มันซูมแต่นี่มันออกดี
ขออยู่วัดเล็กมีอยู่บ่
โอ้เขาก็เอามาแล้วเนาะ
คนหาบ่
เขาก็กินข้าวแล้วค่อยกัน
ยามแดงเนาะ
นี่
ยามแรง
เอาหลบตายตายตายเย็น
อย่าเข้ามาลูกหลาเอ้ยนี่
ใช่แหละเดี๋ยวมันตลาดก็มันล่มป้าก็ได้
ตัวใหญ่เติบอยู่เนาะ ใหญ่อยู่ตัวน้อย
เจ้าคนหล่อเอาไว้ใช้หน่อย
อย่าเข้ามาลูกเลย ให้แม่ซักน้ำใหม่ก่อนอะไรจะเข้าไปคว้า ลูกชายครับพี่น้องเอ้ยลูกชายพี่น้อง
ขาลูกขา โอ้ซับบ่ได้ซับ
โอ้
ลูกชายกันนะ เบิ่งนี่ไม่ซับมายืนเบิ่งลูกยืนเบิ่งป้าปุ้ยเอาเสียมตัวนี้มันซับบ่ได้ยังวะ
เสียงไฟมานี่
ใช้เสียมจันเฮ้ยไม่รู้
ไฟก็ไว้อยู่พู้นแล้วเนาะ
ไปเอาเลยปุ้ย
อยู่เฮือนพู้นแล้วเนาะ
เอาอีกเลย
อ้าวคือว่าสิเจ้าบ่ใช่
ซับก่อนนะ
เสียงกบๆเนาะ
เออเสียมใหญ่อยู่ตัวข่อยเคยซับนั่น
ใหญ่ๆแล้ว เจ้าคือบ่มาแต่ทีแรก
ข่อยเห็นเสียม
มาพี่หามมาพี่หาม มาพี่หามมาออกมา
เนี่ยมันซับยากเสียมงอๆเลยไฟพาหาหน่อไม้
มันต้องเสียงกบเนาะ
เดี๋ยวคนลอมละเนี่ยเดี๋ยวตูนจองนอนหน่อยตูน สามอันเลยตูน
มันสิเป็นแต่ได้อยู่บ่เดี๋ยว
สี่อัน
ย่างไปเอาเลยนะเสียมนะ
มันเป็นแต่ได้อยู่บ่
บ่ได้เสียมตัวนี้นะ
มาหามา
ย่างไปเอารถ
เอามาพี่หาม
ไปเอาเลยปุ้ยเสียมเลยปุ้ยย่างไปเอาเลย
อยู่ใส่เพื่อนไหน
เฮ้ยไปบุญ
อยู่เพื่อนผมบ่
เฮ้ยไปบุญ
บ่อยู่ใน นี่แท้นี่นะอยู่ในบ่อยู่ในหลักอัน ในจานดาวเทียมเรา
จื้อไว้เสียมตัวนี้มันหาหน่อไม้บ่ได้
เออนั่ง
เสียมใหม่พี่น้องเสียมมันสับบ่ได้
เปลี่ยนเสียม ถ้าซับบ่ได้แล้วก็น้ำคนซับเลยเด้อ
ไปเลยแหละโอ้ ไปเลยเด้อไปเลยเด้อ
จุดลูกหยุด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  ถ้าพ่ออยู่นี่อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
ทาแล้วลูก
มันสงอกนั่นน่ะเนาะ
สิปักมือก่อนแล้ว
บ่เนาะหน่อไม้มันสงอกนั่นนั่นวะ
หน่อไม้ซับงอกมันซับยาก
แล้วมันซักยากเงียนทะเลอยู่ในกระมู
ข้อยก็สิซักมุนซะแล้วพี่น้องเอ้ย
ชอบแล้วนั่นเลยกันลูกชายแห่งสออยู่
เสียมมันแห้งบ่ดีตัวนี้บัดนี้
มันอันนั้นมันมุนแล้วแม่นบ่
มัน
มัน
มุนแหละ อ๋อโอ้หนูใหญ่เติบเนาะ เคลียร์หาก็เห็นเหมือนตูน
สิเคลียร์ยังปลูกอยู่เหรอ วงทำนี้กูหมกอยู่
บ่
มันมุนเลยนะยังมุนกันเออ
แน่ได้แต่ป่าย
มันเป็นยังไงเอาแต่ปลายเลยนะมันยากหลาย
เออซับเนี่ย
เนี่ยมันถึงว่าปกติมันอยู่ข้างเพิ่นซับมัน
เออจริงๆเขาอยู่ทางนั้นซักง่ายเด้เดี๋ยวใหญ่เตื้อเพิ่นก็ได้
แม่น
เนาะ พอน้ำเพลงเขาหักบ่
เบิ่ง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 หยุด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  เบิ่งเบิ่งมันหนัก
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดเนาะเอาเป็นนะอย่าเฮ็ด
ใช้เลยปลายมันบ่นี่
ทางหลังเจ้านี่
ฮะ
ทางหลังเจ้านี่ อย่าเฮ็ดกันยังวะ
จำนี่นะพอดีแกงแกเราบ่ต้อง
แม่น
อ่ะปล่อยปล่อยเถอะปล่อยได้เถอะ
ทุบเนาะ แกเราบ่ต้องทุบแกงเลยโลด
อย่าเฮ็ดบางได้ว่า โอ้ยใช่จ้ะนะ โถ่
เออเออพ่อพ่อ
เต้นทำเต้น
เออยังคือตอกขึ้นตีคอยอะไร
เต้นเต้น
อีหยังอีกล่ะ
น้ำก็
โอ้
นี่ตูนซับเอา
น้อยๆนะ
โอ้เอาต้อง
โอ้ยกระปิดกระปีเห็นแล้วนะ
เห็นด้วย
หน่อยก็ได้
เต้นมาดิเฮ้ย
ฟอนบ่ได้ใช้ใช้
เต้นเต้น
ฟอนเนาะลูกฟอนเนาะ
เออบ่อยากทอน
เจาะมันจะตกสิหัวนะ
เด้บัดนี้ บ่เคยมีแม่บ่เด้ เพิ่นน่ะ
เล็กขึ้นคอยจอยได้จะดีเขา
เพิ่นบ่เคยมีแม่บ่เด้แม่สับหน่อไม้อยู่กะ
เขาหายหัว
มันสับบ่ได้ดอกแม่นะ ยากลูกชายนะ โอ้ยาวก็จะทอนนั่น
อันนี้โอ้ยแกได้อยู่ได้มุกเยอะนี่นะนี่นะเห็นไหมนี่
เออเจ็บเด้อ
มุกแล้ว
ใช่ไหมฮะใช้ทำไมใช้ ใช้
ฉันแกงหมดนะ เต็มหม้อใหญ่เพิ่นเฮ้ยนะ
อยู่บ่ได้เตรียมปากแกออกล่ะ
บ่น้อยเดียวบ่
โอ้ยมันมีน้ำตุนเลย
แม่งบ่
แกงเพิ่นบ่มีหยกบวบเนาะใช่
บ่ใส่
ยังอยู่ได้คือว่าเมื่อวานน่ะแกงจนใช้บ่ได้บ่ได้
ยังอยู่บ่ อ๋อ
จนใช้สามหน่วยนึงจะพุ่นไว้ใจแล้ว
เอามาไปใส่หัว
ไปเอามาในกกแค่ยัง แต่ว่ายังมีอยู่ในกกอันกกงิ้วเนาะถ้าจะเอาเขาได้อยู่มีอยู่จะเอาอยู่
ออกมาลูกชายค่ะเราต้องหัวลูกชาย
ลิ้นขึ้นต้นไม้แล้ว
นี่ปีนต้นไม้เอามาฮะเอามา โอ้ยเสียมมันน่ะโอ้ย จะเป็นขี้เทียมให้เด็กโอ้ยเสียมเสียมเบิ่งเบิ่ง
แน่นอนเลยพี่น้องต้นไม้ก็ขึ้นได้เฉยได้
ฮะ
ธรรมดาได้คนนะ
ทำไมมาฮะ
บ่ธรรมดาพี่น้อง
เห็นบ่ หามมาไหมนี่ฮะนี่
เอาน้ำไม้มาให้แม่นี่ให้ป้านี่มา
นี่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 เอามา
ของแม่นั่นของแม่นั่นมาเฮ้ย
เมื่อยยิบผ่าละ
มาขึ้นต้นไม้
ขึ้นมาดีกว่า
ไปนี่ก่อนเลย นี่ก่อน
นี่ฮะเอามา
ไปลูกละ แพง น้ำไม้ลูก โอ้ย ขี้ข้านเลย
เมื่อยเลย
อ๋อต้นไม้พี่น้องย่านนี่ก็ยังลอยเติบอยู่เลย ยังออกเซยอยู่
ไปหาแต่ว่า
ไว้น้ำ
ออกแล้วไม่ลูกชายแต่เขาอยู่ที่มาใหม่แล้วนี่
เอามาฮะมองมา นี่มานี่มา
ออกลูกออก
กับนี่กับเสียมเนี่ยบอกมาถึงมาเอามาเอามาไอ้นั่นลูกกู
นั่น บอกเขาเอาออกเอาออกลูกชายเอาออก
ป้าดขี้หูในหูน่ะบอกบักไง
ยังน้ำไม้บ่นะถือลูกชายบ่นะ
เออปก
ว้าโธ่น้ำไม้ใหญ่
เบิ่งหาปลาเบิ่งหูนะฮะเบิ่งดู
พี่น้องแต่มันบ่ค่อยมันบ่อยากเห็นปานใดพี่น้องมันหก
โอ้
เห็นอยู่หน่อยนึง
คันเขาเห็นเขาก็เอาป้าเขาแล้วนะพี่น้องเนาะ
บ่เขาจะบ่เอาเขาบ่กิน
เขาไปกินบ่
แม่น
กินแต่คอยนี่
กินได้เจ้าน่ะ กินหลายเป็นดวงพี่น้อง หน่อไม้นะ เขาว่า แต่ว่ากินคือคนนั่นแหละพี่น้อง อ๋อ โต หมกตัวนี้เนาะ ซุมหน่อมัน หมกกิน
คิดอยากหมกอยู่พอดีเลย
หมกเอาซุม
โอ้ เสียมข่อยแต่ละอันนี่พี่น้องเอ้ย
สอง หมกสองหน่อนี่ก็พอ อ๋อ โต จั่วจั่วเสียง
ยังเวิงเวิงเวิงร้องเพลงนะเพิ่น
แม่น วงวงมันสิมีเพลงในติ๊กต็อกอันนี้ วองวองเนี่ย ลูกชายร้องเพลงวองวอง คนดื้อ โอ้ย อันใหม่นะว่าให้ละงัว บ่ได้ดอก นี่พี่น้อง
เดี๋ยวเอาอีกก่อนนะ โอ้ สอยบุดละมือคนนี้
โอ้ เสียมนะ เสียมบ่ขาวบ่
บ่ค่อยถือเข้าไปก่อน
นี่พี่น้อง หน่อไม้เฮาก็ได้สิประมาณนี้พี่น้อง ถ้าเข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจช่องบ่าวผู้ไทบ้านนาเนาะพี่น้อง วันนี้ก็เป็นมื้อปีใหม่แล้วก็ให้เที่ยวกันสนุกสนานเด้อพี่น้อง ระมัดระวังเนาะ เดินทางปลอดภัย ให้ร่ำรวย มีโชคมีชัยเนาะ เฮ็ดธุรกิจหยังไงมีให้สำเร็จในหน้าที่การงานเนาะ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี